สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็มาพบกับครูโบนะคะ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ ในรายวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็มาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องการแสดงนาฏศิลป์เป็นหมู่นะคะ ซึ่งต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วนั้น นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแสดง รำวงมาตรฐานนะคะ ในวันนี้ครูโบจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบำนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงนาฏศิลป์เป็นหมู่เช่นเดียวกันนะคะ การแสดงระบำนั้นครูโบก็จะยกตัวอย่าง ระบำดอกบัวนะคะ เรามาดูประวัติความเป็นมากันเลยค่ะ ระบำดอกบัว นะคะ เป็นการแสดงชุดหนึ่งจากละครเรื่องรถเสน ตอนหมู่นางรำแสดงถวายท้าวรถสิทธิ์นะคะ ซึ่งได้ปรับปรุงแสดงให้ประชาชนชมเมื่อปีพุทธศักราช 2500 นะคะ เป็นการแสดงหมู่ที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะ เป็นการเคารพบูชาพระมหากษัตริย์ และพระพุทธศาสนา ซึ่งเนื้อหาของเพลงจะเกี่ยวกับการถวายความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ให้ทรงมีพระเกษมสำราญนะคะ ซึ่งสามารถประดิษฐ์ท่ารำใหม่ให้มีความสอดคล้องกับเนื้อหาได้นะคะ ทีนี้เราก็มาดูเกี่ยวกับ การแต่งกายนะคะ การแต่งกายของชุดระบำดอกบัวนะคะ นุ่งผ้าจีบหน้านางนะคะ ห่มสบายเฉียง ใส่เครื่องประดับ ดังภาพที่นักเรียน ได้เห็นอยู่นั่นเองนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงนะคะ ก็คือดอกบัวประดิษฐ์นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ ไม่นิยมใช้ดอกบัวจริงมาแสดงนะคะ เพราะว่ามีขนาดเล็กและไม่คงทนนะคะ ดังนั้นเมื่อแสดงเสร็จควรเก็บรักษาอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ต่อไปก็คือเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ ก็จะใช้วงปี่พาทย์เครื่อง 5 ไม้นวมหรือไม้แข็งก็ได้นะคะ เราก็มาดูเนื้อเพลงนะคะ เพลงระบำดอกบัว เดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเพลงพร้อมกันนะคะ เหล่าข้าคณาระบำ ร้องรำกันด้วยเรืองร่า ฟ้อนสายให้พิโสภา เป็นทีท่าเยื้องญาตินาฏกราย ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงหน่าย ขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทยุคน เพื่อทรงเกษมสราญ และชื่นบานพระกมล ถวายฝ่ายฟ้อนอุบลล้วนวิจิตรพิษอำไพ อันปทุมยอดผกาทัศนาก็วิไลงามตระการบานหทัยหอมจรุงฟุ้งขจร คล้ายจะยวน เย้าพมรบินวะว่อน ฟ้อน สุคนนะคะนี่คือเนื้อร้องเพลงระบำดอกบัวนะคะซึ่งเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายแล้วอุปกรณ์แล้วเรา รู้เกี่ยวกับเนื้อเพลงแล้วนะคะครูโบก็มี ตัวอย่างนะคะการแสดงมาให้นักเรียนดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
ระบำดอกบัว เป็นการแสดงที่นำมาจากการแสดงละครเรื่องรถเสน เพลงนี้ปรับปรุงและใส่บทร้องขึ้นจากทำนองเพลงสร้อยโอ้ลาวของเก่า บทร้องโดยอาจารย์มนตรีตราโมทเป็นผู้แต่งขึ้น ปัจจุบันนิยมนำมาแสดงเป็นชุดเบ็ดเตล็ดโดยทั่วไป
กล่าวคาคณา ระบำ ร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พิษโสภา เป็นที่ท่าเยื้องญาตินาตรายด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงนายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทอยู่คน เพื่อทรงเกษมสราญและชื่นบานพระกมล ถวายไฟฟ้อนอุบล ล้วนวิจิตร พิษอำไพ อันประทุมยอดพระกา ทัศนา ก็วิไล งามตระการดานหาไทยหอมจรุงฟุ้งขจรคล้ายจะยวนเย้าพมรบินววนฟอนสุขัน เหล่าข้าคณะระบำ ร้องรำกันด้วยเริงรา ฟ้อนสายให้พิษโสภา เป็นที่ท่าเยื้องญาตินาไกล ด้วยจิตจงรักภักดี มิมีจะเหนื่อยแหนงนายขอมอบชีวิตและกายไว้ใต้เบื้องพระบาทยุคน เพื่อทรงเกษมสราญและชื่นบานพระกมล ถวายสายฟ้อนอุบลล้วนวิจิตร พลิกอำไพ อันประทุมยอดทกา ทัศนา พ่อวิไล งามตระการดานหาไทยหอมจรุงฟุ้งขจรคล้ายจะยวนเย้าพมรบินว่าวนฟอนสุพรรณ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงระบำดอกบัวนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมานะคะของระบำดอกบัวนะคะ แล้วก็การแต่งกายอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงนะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ ในวันนี้ครูโบก็มีภาระงานชิ้นที่ 11 นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยจดบันทึกเนื้อเพลงระบำดอกบัวลงในสมุดนาฏศิลป์นะคะ พร้อมกับวาดรูปนะคะ วาดรูปพร้อมกับระบายสีภาพอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงชุดระบำดอกบัวนะคะ ในวันนี้ครูโบก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ